เนื้อเรื่องภาคราชินีใบตองผู้เปลี่ยนแปลงโลก ตอนที่ 4 เรื่องราวความเป็นอริระหว่างมังกรแห่งแสงและมังกรแห่งความมืดเริ่มลุกลามบานปลายเกิดเป็นสงครามใหญ่โตระหว่างสองดินแดนของสองฝากเขาเดอะเกตซินเวนา มังกรแห่งแสงสว่างต่อสู้กับมังกรแห่งความมืดและบริวารของตนทั้ง10ในครั้งแรกนั้นดูเหมือนจะเพลี่ยงพล้ำการต่อสู้ แต่สงครามก็ยุติลงเสียก่อนทั้งสองฝ่ายต่างไปพักรักษาตัว ระหว่างนั้นได้เกิดการปรากฏตัวของผู้วิเศษในชุดสีขาวเขาคือแวราดเดอชองตอง ซึ่งเป็นพ่อมดมากอิทธิฤทธิ์ ที่ได้เดินทางข้ามมหานทีครั้งปฐมกาลของแผ่นดินโลก การต่อสู้ในยกที่สองมังกรเจ้าแห่งความมืดพ่ายแพ้ราบคาบ ถูกคำสาปพันธนาการอยู่ในดินแดนที่มันได้สร้างขึ้น ถ้ำอันดำมืดกักขังมัน และพันธนาการมันมานานแสนนานหลังจากนั้น ส่วนมังกรบริวารทั้ง10โดนคำสาปให้ไร้ร่างกาย ต้องวนเวียนนายใหญ่เจ้าแห่งความมืดอยู่แต่เพียงในถ้ำแคบๆ คอยตอบรับการใช้งานจากมังกรแห่งความมืดในการหาเหยื่อมาให้มังกรมืดกลืนกินประทังชีวิตตั้งแต่ยุคปฐมกาลนั้นมา ฝ่ายมังกรแห่งแสงสว่างหรือถ้าเรียกกันตามอำนาจที่มีและลำดับชั้นของมัน ต้องเรียกว่ามังกรอภินิหาร แล้วมังกรอภินิหารแห่งแสงสว่างเนรมิตเมืองให้ผู้วิเศษขาวปกครอง ผู้วิเศษขาวหรือคือแวราดเดอชองตองจึงปกครองดินแดนนั้นสืบมา เขาตั้งชื่อเมืองและอาณาจักรฝั่งซ้ายของเทือกเขาเดอะเกตซินเวนา ว่าอาณาจักรทรานซิลเวนีตั้งแต่นั้นมา และตั้งชื่อป่าฝั่งขวาของเทือกเขาเดอะเกตซินเวนาว่า ป่าทาสกานีแวราดเดอชองตอง คือปฐมกษัตริย์แห่งตระกูลแวราด นั่นเอง ตราสัญลักษณ์แห่งราชวงศ์แวราดมีลักษณะเป็นมังกรขาวถือลูกแก้ว ซึ่งมาจากมังกรอภินิหารแห่งแสง และสุดยอดอาวุธแห่งตระกูลแวราดที่ปัจจุบันไม่รู้หายไปไหน คาดว่าจะหายสาบสูญไป500กว่าปีแล้ว คือลูกแก้วอักมานายูปาเทเรซิน หรือลูกแก้วสกลจักรวาล เมื่อตั้งอาณาจักรเสร็จ อีก500ปีต่อมามังกรอภินิหารแห่งแสงก็หลับไหลไปในแม่น้ำเดอซินแวร์อันใสสะอาดและไหลเย็นฉ่ำ รัศมีแห่งมังกรปกปักเมืองและเทือกเขาเดอะเกตซินเวนาตั้งแต่นั้นมาจนบัดนี้ที่ที่มังกรหลับไหลไม่มีผู้ใดทราบและจดจำได้อีกแล้ว จบตอน ใบตองราชินีแวมไพร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลก รบกวนท่านผู้อ่านที่ชอบใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ ทางทีมงาน Nightingale Club X ขอขอบพระคุณผู้ติดตามรับฟังทุกท่านมากๆค่ะ